สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาทำแบตเตอรี่ สามสิบหกโวลต์ นะครับ เป็นแบตอ่า เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า ตัวนี้เพิ่งสั่งมานะครับ เป็นแบตเตอรี่ ก้อนนะครับ ก็ กล่องละห้าสิบลูกนะครับ เป็นแบตเป็นหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ลูกละ สามจุดเจ็ด โวลต์อ่า ตัวนี้เขียนไว้ สามพัน เออ สาม อ่า เก้าพันเก้า ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่า เก้าจุดเก้า แอมป์นะครับ แต่ผมว่ามันไม่ถึงหรอก มันน่าจะประมาณ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ตัวนี้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพาทำ แพ็ค แบต ห้าสิบ ลูกตัวนี้นะครับ ให้เป็น จาก สามจุดเจ็ด โวลต์ ให้เป็น สามสิบหก โวลต์นะครับ ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ใช้ สามสิบหก ได้ ที่ไฟที่ต้องการใช้ก็คือ สาม สามสิบหก โวลต์นะครับ แต่ว่าเราจะแพ็คแบต ห้าสิบ ก้อนนี้ให้ได้ สามสิบหก โวลต์ อ่ะ ไม่ใช่ดิ ถ้าแพ็คไปมันก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ แต่ว่าตัวสเปค อ่า ชาร์จเต็มของเขาอ่ะ มันจะเป็น สี่จุดสอง ตัวนี้ชาร์จเต็มจะเป็นจะเป็น สี่จุดสอง นะครับ ก็ถ้า ชาร์จเต็มก็จะได้เป็น สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ตอนนี้แบต มีไฟอยู่ที่ สามจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวจะสุ่มวัดนะ สามจุดเก้าสอง ไม่น่าเห็น ก็สามกว่าๆนะครับทุกลูก โอเค ทีนี้แพ็คยังไง คือตัว ห้าสิบ ลูกเนี่ย จะแพ็คยังไงให้ได้ สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แพ็คสิบ ลูกนะครับ อ่า อนุกรม สิบ ลูกนะครับ ก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ด โวลต์ พอได้ สามสิบเจ็ด โวลต์แล้วใช่ไหมครับ ก็เหลืออีก สี่สิบ ลูก ก็แพ็คเป็นอนุกรมเหมือนกัน ทั้ง อ่า อ่า ดูเป็นแถวเลยดีกว่า ก็แถวเนี่ย อนุกรม สลับบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น สิบ ลูก ก็จะได้เป็น สามสิบ สามสิบเจ็ด โวลต์ ก็แถวที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับ ที่สี่ ที่ห้าก็เหมือนกัน อ่ะ ต่อมาก็ ให้ทำการ ขนานนะครับ ขนานจาก อ่า แถวที่หนึ่งมาแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่นะครับ ก็จะเป็นขนาน ขนานห้าอนุกรมสิบนะครับ ก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ด โวลต์ แล้วก็แอมป์ก็ ถ้าตามสเปคเขาก็ เก้าพันเก้าร้อย เนาะ ก็คูณห้าไปนะครับ โอเค ทีนี้ทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องกลับ แบตก่อนนะครับ มันจะมีขั้ว ที่เป็นเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ จริงๆเขาเขียนบอกไว้อยู่ นี่นะครับ บวก แล้วก็ลบฝั่งนี้นะ ก็ถ้าเป็นแบนอย่างเงี้ย หน้าแบนๆ มันก็จะเป็นลบ ถ้า ถ้าเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะ ก็ตัวแบนๆก็ จะเป็นลบนะครับ โอเค แล้วก็กลับ แถวที่สอง แถวคู่นะครับ กลับแถวคู่ สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ อ้าวผิด โอเค ก็ผมจะใช้เป็น สายไฟ สายไฟเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็มาปอกเอาทองแดง ข้างในนะครับ สายอ่อนอ่าไม่ใช่สายอ่อนสายแข็งนะครับ ก็มาปอกเอาลวดทองแดงนะครับ ก็ต่อมาก็ให้เรา บักกรีนะครับ หัวแรงไม่ดีนะ ก็สำหรับ คนทั่วไปก็จะไม่มีหรือว่าช่างทั่วไปนะครับ เขาก็จะไม่มีไอตัว คืออะไร ตัวอาร์คตัว ตัวเชื่อมตัวแพ็คอะแบตเตอรี่นะครับ ก็จริงๆถ้าเป็นร้าน ร้านค้า ร้านที่เขาทำแบตโดยตรงนะครับ เขาจะมีตัวสำหรับแพ็คแบตนะครับ ก็เราไม่มีก็ก็จะทำเป็นอย่างนี้นะ ก็การบักกรีนะครับ ก็เป็นแถวหนึ่งติดแถวสอง แถวหนึ่งแถวสองนะครับ ติดกันแล้วก็สองสาม อ่าหนึ่งสองสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าอ๋อไม่ครบสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะคู่กันนะครับ คู่กับคี่นะครับ โอเค ก็คือตอนนี้ยังไม่ต้องระวังอะไรมากนะครับ เพราะว่าแบตมันยังไม่ต่อ ขั้วมันยังไม่ช็อตกันนะ ทำการบักกรีเหล็กลงไปนะครับ ไม่ตรง จริงๆควรบักกรีก่อนนะ ก็วางเหล็กก่อนค่อยบักกรีนะน่าจะง่าย แรง แรงหักแล้วนะ ร้อนนะ พอถึงลูกสุดท้ายก็หักวนไปนะ ร้อน อ่ะ ตัวช่วยนะ นี่นะครับก็ต่อ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดห้าสิบลูกนะครับ ก็ขั้วบวกจะอยู่ฝั่งนี้ ก็อนุกรมมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขนานห้านะครับขนานมา ห้า ห้านะครับ แล้วก็อนุกรมมา ไฟบวกก็ฝั่งนี้นะครับ ไฟลบฝั่งนี้อีกข้างหนึ่งก็เป็น อนุกรมไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยว ผมจะพันตัวเทปก่อนนะครับเทปก็ใช้เป็น ตัวนี้เลยนะครับอย่างดี อ่าเทปใหญ่สับปะรดนะครับ ตอนนี้ไฟจะได้ บวกลบนะครับจะได้เป็น สามสิบ สามสิบเจ็ดโวลต์นะครับอย่างต่ำนะครับ ก็สูงสุดก็ประมาณสี่สิบสองโวลต์นะครับชาร์จเต็ม โอเคเดี๋ยวมา พันพาเทปอ่าพัน เทปก่อนนะครับ นี่นะครับแพ็ค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ สามสิบหกโวลต์นะครับใช้กับ รถสามสิบหกโวลต์นะครับก็ ตัวแบตเองก็ ชาร์จเต็มก็อยู่ที่สี่สิบสองโวลต์นะครับ ก็สเปคมัน สามจุดเจ็ด โวลต์ต่อลูกเนาะ ก็คูณสิบไปก็ได้สาม อ่า สามสิบเจ็ดโวลต์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะตัวรถต้องการไฟที่สามสิบหกโวลต์ นี่ก็ขั้นต่ำก็สามสิบเจ็ดก็ไม่มีปัญหาอะไร ใช่ไหม ตัวนี้ใช้ เทปใยสับปะรดนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เผื่อใครไปทำตามนะครับเพราะว่าแพ็คเป็นลูกเล็กกว่านี้ก็ได้นะ มันเบาดีนะครับถ้าใช้ตัวแบต อ่าตัวแบตแห้งนะครับก้อนหนึ่งก็เกือบเท่านี้ละ ตัวนี้ก็ ก้อนเดียวใช้ได้เลยทนทนเหมือนกันแอมก็ค่อนข้างสูง ตัวน้ำตาลเนี่ยใช้เป็นกระดาษลังนะครับ ตัวนี้ก็ กันน้ำเลย ตากแดดตากฝนได้เลยนะครับ น้ำไม่เข้าตัวเทปใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็จะเหนียวมาก ทนทานนะครับ ใช้กัน ยาวๆ แล้วเวลาตัวแบตมันเสื่อมมันเสียนะครับ ก็สามารถ แกะออกมาเปลี่ยนเฉพาะ ตัวที่เสียได้ ตัวที่ยังไม่เสียก็เก็บไว้ ก็จะประหยัดต้นทุนในการเปลี่ยนแบต ไม่เหมือนตัว ที่ใช้เป็นลูกใหญ่นะครับ ถ้าเสียหนึ่งลูกก็ ก็เปลี่ยนทั้งลูกเลยก็จะเปลืองกว่าเยอะ ตัวนี้ผมใช้เป็น ข้างละสองเส้นนะครับ ลบสองเส้นบวกสองเส้นนะครับ ให้สายมันหนา โอเคครับ ตัวนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ การประกอบแบต อ่า เบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ จำนวน ห้าสิบ ลูก ให้ได้ไฟ สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็กระแส กระแสไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าตัว ตัวนี้น่าจะเยอะเกินไปนะครับ กระแสก็เป็นคูณห้าไปนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่กระแสจริงนะ โอเคครับ